Alright, because beware of pickpocket. Beware of pickpocket. All the belonging.
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านครับตอนนี้บอมก็มายืนอยู่ที่ วัดโพนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็ช่วงค่ำๆก็ยังจะมีชาวต่างชาติก็ยัง เยอะ อยู่นะครับผมนะวันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะสุดๆนะครับผมนะ โอ้โหสิ่งที่บอมที่น่าสนใจมากๆก็คือ มุมนี้นะคนก็คือ เรียกว่าอะไรนะครับผมคนนะคือ เจดีย์หรือเปล่าท่านผู้ชม สวยงามมากๆครับผมดู โอ้โห มุมนี้ครับ เห็นแล้วก็การตาจริงๆนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่มาเยี่ยมชมวัดโพนะครับช่วงเย็นๆเนาะก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เนาะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะ คิดว่าคนแบบจะหมดไปแล้วนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหทุกคน นี่ก็วันนี้ก็จะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยนะครับผมวันนี้เนาะ ชาวต่างชาติก็หลั่งไหลกัน มาเที่ยวประเทศไทยอย่างคึกคักจริงๆครับวันนี้นะ ไม่คิดว่าจะ เยอะขนาดนี้เด้อครับผม มองเห็นในวัดแล้วก็โอ้โหทึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะดู ว้าวนี่จะเป็น นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับผมนะ ส่วนมุมนี้ก็สวยมากๆครับผมดู ทัวร์นักท่องเที่ยวลงเยอะจริงๆครับดู ว้าว คือวันนี้ก็มาแบบ กลุ่มแบบเต็มจริงๆนะข้างในวัดโพน่าจะเต็มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับดู วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็แน่นวัดแล้วนะครับผม เนาะ เยอะเยอะมากครับ เอาซะธงใส่รองเท้าแทบจะไม่พอครับผมนะ วันนี้ก็เยอะครับ ได้มาอัปเดตให้ FC ได้ เห็นแล้วนะครับวันนี้ก็หลั่งไหลกันมาเที่ยวประเทศไทยถือว่า คึกคักสุดๆครับผมอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปแล้วนะครับผมนะ ว้าวดูครับผม เยอะเนาะ ไป เดี๋ยวมอมก็จะพาเข้าไปชม ด้านในของวัด โพธิ์อีกรอบนะครับท่านผู้ชมเนาะมาบริเวณนี้ก็จะเป็นถุงใส่รองเท้านะครับนี่เนาะ ก็สามารถหยิบได้นะไม่ได้เสียตังค์นะครับผมนะ โอ้โหแบบไม่ต้องถอด รองเท้าตรงหน้าวัดนะท่านผู้ชมเพราะว่าจะทำให้ดู ไม่สวยงามครับผมนะ นี่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผม แล้วเพิ่นก็ต้องทำตามนะครับ
Attention please, attention please. Please take care your belonging put in front of you. Alright, because beware of pickpocket. Beware of pickpocket. All the belonging in front of the door. Attention please, attention please. Please take care your belonging put in front of you. Alright, because beware of pickpocket. Beware of pickpocket. All the belonging in front of the door. Attention please, attention please. Please take care your belonging put in front of you. Alright, because beware of pickpocket. Beware of pickpocket. All the belonging in front of the door. Attention please, attention please. Please take care your belonging put in front.
วันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับผมนะดู โอ้โหก็ยืนถ่ายรูปกันแบบ ครอบครัวแล้วนะครับนะบริเวณนี้ก็ถือว่า สวยงามมากๆครับผม ของมอมก็จะใส่ชุดไทยนะทุกคนนะวันนี้เนาะ โอ้โห นี่ก็จะเป็นช่างนะครับที่วาดลวดลาย ลงบนเสาเนาะก็คือหาดูได้ยากนะครับที่จะมีช่างมายืนทำแบบนี้ ให้เห็นนะครับอ้อมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับผมนะสวยงามครับ วันนี้ก็เข้ามาบริเวณวัดรู้สึกว่าชาวตะวันตกก็ถือว่าเยอะเยอะนะครับวันนี้นะ เยอะกว่าตอนที่บ่อ้อมมารอบก่อนอีกนะครับผมนะวันนี้โอ้โฮเยอะเยอะมากๆครับสุดๆวันนี้ คือแบบนักท่องเที่ยวก็ต่อคิวแบบถ่ายรูปบริเวณที่บ่อ้อม ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ถือว่าเยอะจริงๆนะครับผม โอ้โฮเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะ ถือว่าแน่นวัดจริงๆครับวันนี้ว้าวครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่แบบทำบุญแล้วก็หยอดเหรียญใส่บาตรเนาะ คนที่ เพิ่นไม่เคยทำก็จะ ทำนะครับจะเยอะนะครับนี่แบบนี้เนาะ นี่เลยครับ หยอดเหรียญใส่บาตรก็หยอดใส่ตู้เอาเหรียญหยอดใส่บาตร เดินสุดนู่นก็โอ้โฮชาวต่างชาติก็ตื่นเต้นนะครับผมนะ เห็นแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับที่ ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวที่สนใจใน พระพุทธศาสนา พุทธเนาะก็เห็นก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ก็ยินดีครับผมเห็นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับ โอ้โฮ ดู แบบนี้ก็เห็นได้นะครับที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับผมนะ ที่อื่นก็น่าจะไม่เห็นแล้วนะครับผมนะ บริเวณนี้ก็สุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะเป็นด้านนอกแล้วครับ มาบริเวณนี้ก็จะเป็นรังเสียนของ พระนอนนะครับนะ ก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเลยครับไม่หยุดเนาะไปเดี๋ยวออมจะมาข้างนอกครับ ในบริเวณนี้ก็จะใส่รองเท้าเนาะ ก็ใส่รองเท้าที่ จัดไว้ให้นั่งครับผมนะนี่ก็ออกมาบริเวณ ด้านนอกอีกแล้วครับผม นะก็เห็น บริเวณนี้ก็จะเป็นกลุ่มชุดไทยนะทุกคนนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับอ้อมก็ได้ตัดภาพออกมา ด้านนอกแล้วนะครับผมนะ นี่ก็มาบริเวณนี้ก็จะเป็น ที่เช็คอินถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะผมนะ ว้าว เห็นแล้วก็น่าทึ่งจริงๆนะคนนะ คนก็อยากมาถ่ายรูปบริเวณนี้ก็ถือว่าเยอะครับเยอะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับที่ใส่ชุดไทยมา ถ่ายเกี่ยวกับวัดเนาะ วัดโพธิ์สถานที่สวยๆงามๆนะผมนะ ว้าว เห็นแล้วก็น่า ตะลึงพึงเพลิดครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้เนาะ เอาก็ ออกมานี่ก็คือวัดโพธิ์นะท่านผู้ชม นี่ก็คือต้นโพนะ ที่เรียกชื่อว่าวัดโพครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับมอมก็อาพาอัปเดตคลิปข้างในวัดแล้วเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆครับวันนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ออมซิโนครับสิ่งสำคัญก็คือกดข้ามโฆษณาคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับสำบายดี